สำหรับผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นะครับถือว่าเป็นราศีที่ในครึ่งปีหลังนี้นะครับมีการบุกเบิกเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆหลายอย่างครับอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่ถนัดไม่คุ้นเคยนะครับในระยะเบื้องต้นนั้นมักจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติครับแต่ถ้าหากราศีกุมนั้นนะครับใช้ความรู้ความสามารถและก็ประสบการณ์ในการฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปให้ได้นะครับรับรองว่าจังหวะดวงดาวแห่งความก้าวหน้านะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของชื่อเสียงนะครับในหน้าที่การงานเนี่ยจะส่งผลดีกับราศีกุมมากเป็นพิเศษอย่างแน่นอนครับข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการเงินครับเพราะว่าเป็นราศีที่อาจจะต้องมีรายจ่ายนะครับที่เป็นรายจ่ายจรค่อนข้างจะเยอะนะครับและรายจ่ายส่วนมากเนี่ยบางทีไม่ได้เป็นความผิดหรือว่าไม่ได้เป็นรายจ่ายส่วนตัวของชาวราศีกุมเองครับจะเป็นรายจ่ายที่ใช้เพื่อการ support ช่วยเหลือนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของความเดือดร้อนจากคนรอบๆตัวของเรานะครับดังนั้นใครที่เกิดราศีนี้นะครับในเรื่องของการวางแผนในเรื่องบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่ก็มั่นใจนะครับว่าดวงดาวการงานที่ดีขึ้นนะครับและจะส่งผลทำให้รายได้หรือว่าความมั่นคงในชีวิตที่มากขึ้นเนี่ยนะครับจะทำให้คุณสามารถหาเงินมาใช้มาหมุนกับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ได้อย่างทันเวลาแน่นอนครับ